หลวงปู่โต๊ะท่าแท้ ของใครเนี่ย บอกสองล้าน ถ้าผมดูแท้ล้านหนึ่งได้ไหม อ่าอ่าไม่ได้ด้วยเป็นไงล่ะ ล้านหนึ่งนะผมจะซื้อโชว์ เฮ้ยทำไปเล่นไป เฮ้ย พี่คนนี้มาแบบไม่ธรรมดา มานั่งข้างในก่อนมา มานั่งข้างในก่อนพี่มาเปิดประตูเข้ามา โอ้โห มีองค์อื่นไหม มีองค์เดียวเลย องค์นี้ องค์นี้นี่พิสดารมากเลยนะ ในความพิสดารคืออะไรนะเหรียญเป็นขี้กากทั้งเหรียญเป็นผดทั้งเหรียญเลย เอาหนังสือลงกุโต๊ะหน่อยดิ เพราะว่า โค้ดตัวนี้มันตอกไม่ชัด ลุ้นจัดเลยผมยังงงเลยอันเนี้ยมันไปเคลือบมา อย่างนี้ถ้าเป็นเงินล้านหนึ่งขายไหม ไม่ขายนะ แล้วถ้าไม่สรุปไม่ขายนะ อ่าไม่ขายงั้นเก็บ อ่าเก็บ ยังไม่รู้แท้หรือเปล่าเลย <laughs> ไม่แต่เพราะพระเขาไปขัดมาแต่อันนี้อาจจะไม่ใช่เงิน อาจจะไม่ใช่เงิน